เช็คระยะและถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อย ของกินก็พร้อมสำหรับการไปเที่ยววันพรุ่งนี้ครับ
อือหือเรื่องอื่นขาดได้แต่เรื่องของกินเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะน้องเรา
อ้าว ก็เด็กกำลังโตนี่คะ
อืม
อืม เนี่ยเบเกอรี่ก็ของคุณแม่
อืม
คุกกี้ของคุณพ่อ
อืม
ดูของจริงใจดิ มีจี๊ดเดียวเอง
จ้าเด็กกำลังโต
อืม ว่าแต่สงสารเจ้าของรถคันเมื่อกี้ที่จอดอยู่ในห้างเนาะ
อือหือ
จอดรถไว้ดีๆ ไปซื้อของกลับมา เจอสภาพรถตัวเองอะยับเยินดูไม่ได้อะโอ้โหทั้งไฟท้ายก็แตกกันชนก็บุบ
อือหือ
กลับมาคงใจเสียน่าดูเลยเนาะ
อืม
แต่อย่างว่าเขาจอดรถปลดเกียร์ว่าง ใครจะเข็นไปทางไหนก็ไม่รู้ อันตรายจะตายเนาะ
ใช่
แล้วในกรณีแบบนี้อะค่ะ บริษัทประกันจะรับเคลมไหมคะ
รับเคลมสิจ๊ะแต่ต้องเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งเท่านั้นนะแล้วก็จะต้องจ่ายค่าดีดักด้วย
อ้าว ทำไมยังต้องจ่ายอีกล่ะคะ ในเมื่อรอยบุบรอยขูดขนาดนั้นน่ะ คนอื่นทำอยู่แล้ว ไม่เรียกคู่กรณีแล้วจะเรียกว่าอะไรล่ะ
ถ้าอย่างนั้นจริงใจลองตอบพี่หน่อยสิจ๊ะว่ารถที่เขาชนรถคันนั้นเนี่ยเป็นรถทะเบียนอะไรรุ่นอะไรสีอะไร แต่ถ้าตอบไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นแค่การสันนิษฐานเท่านั้นนะจ๊ะบริษัทประกันภัยเนี่ยเขาก็จะเรียกเก็บค่าดีดักตามระเบียบอะจ๊ะซึ่งเป็นจำนวนเท่าไหร่นั้นเนี่ยมันก็อยู่กับค่าดีดักที่เราเลือกซื้อไว้จ้ะ
อืม นี่ขนาดเราซื้อประกันชั้นหนึ่งเนาะพี่มิตร
อือฮึ
ยังจอดรถสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เลยอะ
ใช่แล้ว
อย่างนี้ต้องระวังนะคะ อย่างนี้เขาจะแจ้งความหรือยังเนาะ
ใช่แล้วจ้ะ
หรือว่าเขาจะเรียก
ก็
มิตรแท้ประกันภัย จริงใจเปิดเผย